แก่ขึ้นมาทันที
เหรออ๋อ ตอนนี้กำลังรอสมาชิกเพิ่มเติมนะครับ เป็นสมาชิกหน้าใหม่มาจากแดนไกล เราจะพาเขาขึ้นเขาครั้งแรก
ระนอง ระยอง
เฮ้ยไม่ใช่
ยะลา
ปลายทางวันนี้แหละครับ จุดสูงสุด ของยอดดอยปุยนะครับ วันนี้รับอาสาพาน้องมาสนุกสนานกันนะครับ
สนุกมาก
<laughs> มาจากมหาลัยไหนนะครับ
ราชภัฏยะลาค่ะ
นิดเดียวเองนี่เดินมาจากราชภัฏยะลาถึงเชียงใหม่นะครับตอนนี้
ใช่
ก็เลยอาสาพาน้องขึ้นดอยปุยซะเลย เปลี่ยนบรรยากาศจากน้ำทะเลนะครับ เป็นดอย แค่นี้ไหว ไหวโอ้สบาย
ไปได้อีกไปได้อีกไปได้อีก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 
เราเหลืออีก ประมาณ 5-6 กิโลครับ 5 กิโล ไม่ครับ ไม่แน่ <laughs> เดี๋ยวผมไปใส่ซับไตเติลให้นะครับ พูดกันไป อันนี้เป็นท่ามาตรฐานใหม่ในการ <laughs> วิ่งข้ามสะพานนะครับ ระยะทางก็ประมาณ 4 กิโลละ เรายังอยู่กลางทางอยู่นะครับ กับขบวน เดินป่า จากยะลาของเรา ก็เป็นทริปที่สนุกสนานครับ เส้นทางก็ไม่ได้ยากไม่สลับซับซ้อนอะไรครับ เริ่มต้นจาก ทางศึกษาธรรมชาติที่วังบัวบานนะครับ ก็ตรงมาเลยตรงอย่างเดียวเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ คือระหว่างทางของเส้นทางเนี้ย มันจะไม่มีร้านค้าเลยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมมาก็คือน้ำยาหรืออะไรก็ตามครับ ที่เหมาะสมกับตัวเรานะครับ ถ้าพร้อมละร่างกายพร้อมใจพร้อม ก็ลุยได้เลยนะครับ ระยะทางจากวังบัวบานนะครับ มาถึงที่นี่ประมาณ 5.2 กิโล 5.3 กิโลนะครับ แล้วก็เจอกับ ทางแยก ถ้าเรามาจากทิศของวังบัวบานครับ เราก็จะตรงไปนะครับ เดี๋ยวหยุดรอสมาชิกตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ ได้ครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปทางนี้กันนะ มาถึงแล้วเอาพักก่อนครับ ไปอีก 1.6 กิโลครับ เราก็จะถึงหมู่บ้านขุนช่างเคียนนะ แล้วก็อาจจะไปพัก กันอีกสักนิดหนึ่งแล้วค่อยไปที่ยอดดอยปุยครับ ไหวกันไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โหนี่หัวใจสุดยอดนะ ไปกันครับ
ทำหน้าสดชื่นสดชื่นหน่อยไปลง YouTube นะครับ อย่าทำหน้าเหนื่อยทำหน้าเหนื่อย
เจอกล้องก็ต้องยิ้มเข้าไว้
ถูกต้องถูกต้อง นี่เป็นธรรมดาของนักวิ่งอะนักกีฬา ไม่ไหวก็ต้องบอกไหว
ใช่ค่ะ ชิว
ฮะ
ตอนนี้นะครับล่วงไปหนึ่งนะครับพี่
มาแล้วครับตะคริวรายที่2ของเราในวันนี้ ระยะทางประมาณ8กิโลนะครับ อีกนิดก็จะถึงตัวหมู่บ้านแล้วนะครับ เรามาดูขบวนของเรานะครับ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลย
โอ้ยสบาย ครับ
หน้าห้ามเหนื่อยหน้าห้ามเหนื่อยครับเห็นกล้องแล้วนะครับ
เฮ้ยสุดยอดครับโอ้โหคณะของเราไม่ธรรมดาจริงๆ ตอนนี้เรามาถึง จุดแวะชมความสวยงามของหมู่บ้านขุนช่างเคียนจุดแรกนะครับนั่นก็คือบริเวณโรงเรียนศรีเนรูนะครับ เราจะเดินทะลุไปในส่วนของด้านหลังของโรงเรียนนะครับ เชิญครับ ไป โอเค ถึงจุดชมวิวของเราแล้วนะครับ เราก็จะเห็นในตัวเมืองเชียงใหม่ สวัสดีครับ นี่ไง จุดชมวิวของเรานะครับ ทดสอบความแม่นกันก่อนนะครับยิงหน้าไม้3 ดอก 10 บาท
ลูกใหญ่ๆนะ
อ๋อใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง จากที่ประลองความแม่นมา ไม่โดนสักดอกเลยนะครับ แล้วก็จะเดินต่อมาที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติต่อนะครับเพื่อที่จะไป ยอดดอยปุยกัน ก็เดินตรงมานะครับ แล้วก็ ตัดเข้าที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติเลยนะครับ ตรงเข้าไปเลย นะครับเชิญครับ
ใกล้ถึงเป้าหมาย
สบายใจแล้ว
ลมเย็นเลยครับ
สบายมากค่ะ
สวัสดีครับ ตรงนี้ถ่ายรูปสวยนะครับคุณพรัญโย ครับ ได้เลยครับ เอามุมนี้แหละเดี๋ยวสักครู่นะ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ให้ดูวิวหมู่บ้านจากที่เรา เดินมา เป็นหมู่บ้านริบๆนะ อ๋อ นี่นั่งกันจริง
เยล่า
อันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศความสวยงามกันอย่าง เต็มที่เลยนะ มาจากยะลาทั้งทีครับโอกาสแบบนี้หายากละ จากจุดชมวิวดอยหัวหมูนะครับ
ครับผม
เราก็เดินทางกันต่อเลยไปที่จุดสูงสุดของยอดดอยปุยนะครับ ในที่สุดนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ ที่จุดสูงสุดของดอยปุยนะครับ ระยะความสูง 1,685 เมตรนะครับ ถึงสักที ตั้งแต่จุดที่เราเริ่มวิ่งมานี่ 12 กิโลนะครับ สรุปแล้วว่าเราจะขึ้นรถลงไปกันนะครับ คนละ100นะครับเหมากันทริปนี้เราวิ่งมา 15 กิโลนะใช้เวลาไป 6 ชั่วโมงพอดีนะ คือเนื่องจากว่าเราช้ากันมากครับ ถ้าเกิดลงไปตอนนี้วิ่งลงนะ มันจะมืดพอดีนะครับ มันจะอันตรายนะ ไปพร้อมแล้วไปกันครับ ขึ้นรถลง เดินลงไม่ไหวอ่ะ มาถึงกันแล้วนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ เป็นไงบ้าง สัมภาษณ์ใครดี เป็นไงบ้างครับ
สนุกค่ะ
สนุก อ้าวผู้ชายบ้าง เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหท้าทาย
เฮ้ย ชิวชิวเด็กๆต่อไปอยากได้อีกสัก20 กิโล โอเค ขอบคุณทุกคนครับ วันนี้สนุกครับ ครับ ครับ
ต้องมาค่ะ
ต้องลองอ่ะต้องลองแนะนำ
ต้องลองค่ะ
จากคนที่
ตะคริวกินสองรอบเลยค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามรับชมคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจในการสร้างผลงานดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง CNX Style ทั้ง Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ